ค่ะสำหรับใครที่ต้องการอัพคลิปวิดีโอผ่านเฟซส่วนตัวแล้วต้องการตั้งชื่อนะคะ ซึ่งเวลาที่เราอัพผ่านมือถือเนี่ย มันจะไม่มีเมนูให้เราตั้งชื่อนะคะ มีแต่ว่าให้เขียนแค่status ที่เป็นคำอธิบายนะคะ เวลาที่เราเข้ามาเนี่ย เราจะสังเกตเห็นตัว M นะคะ ตรง Facebook สำหรับคนที่ไม่มีคอมนะคะ ถ้ามีคอมเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขชื่อได้เลยนะคะ เรากดไปที่ตรง URL ที่ขีด 3 ขีดนะคะ เลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป ติ๊กเลือกไปค่ะ พอเราเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวดินสอ นะคะ พิมพ์ตัว M ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บ แล้วก็กดเข้าไปใหม่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหน้าจอจะแสดงผลเหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ให้เรากดนะคะ เพื่อที่จะอัพวิดีโอนะคะ มาแล้วนะคะ แล้วก็กดเพิ่มนะคะ กดเพิ่มวิดีโอ ที่เราต้องการอัพ สมมุติว่าเป็นวิดีโอนี้นะคะ เรากดไปที่ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกวิดีโอ พอกดไปที่ตัวเลือกแล้วนะคะ เราจะเห็นคำว่าวิดีโอ title นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ชื่อนะคะของวิดีโอได้ เรียบร้อยนะคะ จะเพิ่มแท็กเพิ่มอะไรก็ได้นะคะ TV Movie นะคะ อาจจะเพิ่มแท็กตัวนี้ไป เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ แล้วก็กดโพสต์ นะคะคลิปวิดีโอก็ จะปรากฏแล้วนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะกดแก้ไขเพื่อที่จะเพิ่มคำอธิบายได้นะคะ กดแก้ไขโพสต์ได้ มาที่ตรงตัววิดีโอนะคะ เราก็จะเห็นชื่อตรงนี้ว่าสวรรค์ประทานพรนะคะ ก็ประมาณนี้